เวลาวางขายมันจะไม่มีจุดเด่นให้ดึงดูดดึงใจลูกค้านะครับ บริษัทแรกก็สั่งทำก็มีปัญหาเอาสินค้าเข้าห้างไม่ได้ บริษัทที่ 2 ก็ตัวหนังสือขาดบ้างอะไรบ้างและใช้เวลานานมากในการผลิตนะครับ ผมเจอมากับตัวเอง บางครั้งน้ำซุปแจ่วฮ้อนเนี่ยต้องขั้นต่ำ 5,000 ซอง แล้วก็ต้องใช้เงินเยอะ Flexible Pro ตรงใจสั่งง่ายได้ชัวร์ครับ สวัสดีครับ ผมต้อมกิตภาสพลสินครับ เจ้าของแบรนด์แม่ทองยุ่นครับ ธุรกิจนี้ที่ผมเริ่มต้นในช่วงโควิดนะครับ ก็คือว่าตอนแรกผมเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งหลังโควิดมานะครับ มันมีร้านหลายร้านมาเปิดแข่งกัน ทีนี้ทุนทรัพย์ของเราไม่มากพอที่จะไปแข่งกับเขา ผมเลยมาคิดสูตรเพื่อผลิตเป็นโรงงานเล็กๆนะครับ แล้วขออนุญาตอย.ก็นำสินค้าเข้าไปขายในซูเปอร์มาร์เก็ตครับ สินค้าของเราตัวแรกคือน้ำซุปแจ่วฮ้อนนะครับ เป็นสินค้าตัวนี้นะครับ สินค้าตัวนี้ทำจากสมุนไพรไทยพื้นบ้านนะครับ เช่นพวกข่ากระเทียม ตะไคร้ หอมแดง พริกนะครับ ซึ่งพวกนี้ทานไปแล้วมันจะดีต่อสุขภาพของคน แล้วก็มันจะช่วยบรรเทาในการหวัดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ และตอนนี้ก็วางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตมา 6 เดือนแล้ว ปัญหาที่ผมพบในช่วงแรกนะ ผมทำเป็นกระปุก ทีนี้ผมดูแล้วกระปุกอ่ะเวลาวางขายมันจะไม่มีจุดเด่นให้ดึงดูดดึงใจลูกค้านะครับ ผมเลยคิดค้นว่าเราต้องหาซองที่เป็นแบบจุดเด่นมันวาวเลยสอหาไปเรื่อยๆนะครับ บริษัทแรกก็สั่งทำก็มีปัญหาเอาสินค้าเข้าห้างไม่ได้ บริษัทที่ 2 ก็เหมือนกันก็คือแบบตัวหนังสือขาดบ้างอะไรบ้างและใช้เวลานานมากในการผลิตนะครับ ผมเลยไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ และมาเจอกับบริษัท Flexible Pro ตัวนี้นะครับเขาให้บริการเราให้ความแนะนำจากเราว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะพี่ ผมก็ตัดสินใจผลิตซองอยู่กับบริษัทเขานะครับ ตอนแรกก็ทำน้ำซุปแจ่วฮ้อนอย่างเดียว ตอนนี้ก็เริ่มแตกลายเป็นสินค้าปลาร้าบองตัวนี้นะครับ ผัดสุกของเราทำจากสมุนไพรไทยนะครับ สินค้าจากแม่ทองยุ่นตราแม่ทองยุ่นตัวนี้นะครับทำจากสมุนไพรไทยล้วนๆ สินค้าเราเข้าห้างได้เลยนะครับ ทีนี้พอมันเป็นซองใหญ่ ผมก็สำรวจตลาดดูว่าแต่ละห้างเขาจะใช้ขนาดซองเล็กลง ผมเลยมีความคิดว่าเราต้องผลิตสินค้าที่ขนาดซองเล็กลงนะครับ แล้วก็ให้มันมีหลายสูตรขึ้นตัวอย่างเนี้ยครับแจ่วฮ้อนมังสวิรัติแล้วก็แจ่วฮ้อนเจนะครับ ตัวนี้มันยังไม่มีคนทำแล้วก็ได้คำแนะนำจากบริษัทมาช่วยออกแบบซองเพื่อให้ได้จุดเด่นของซอง ลูกค้ามีสิทธิ์ตัดสินใจซื้อได้มากกว่า จากบริษัท Flexible Pro จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ซึ่งซองพวกนี้นะครับเขาออกแบบดีไซน์ให้จนกว่าเราจะถูกใจ เราผลิตจำนวนน้อยๆได้นะครับ สมมติว่าสินค้าเรา 6 อย่างไซส์เดียวกันผลิตทั้ง 6 แบบได้ในจำนวน 5,000 ซองเขาเรียกกระจายแต่ละจำนวนไปนะครับ ไม่ต้องผลิตอย่างละ 5,000 นะครับ ตัวนี้มันดีกว่าบริษัทอื่นที่ผมผลิตมานะครับ ผมเจอมากับตัวเอง บางครั้งน้ำซุปแจ่วฮ้อนเนี่ยต้องขั้นต่ำ 5,000 ซอง แล้วก็ต้องใช้เงินเยอะ แต่ที่นี่ เราไม่ต้องใช้เงินเยอะ เราผลิตอย่างละพันพันพันได้เลยในราคาเดียวกันนะครับ ใครที่กำลังจะทำเป็นธุรกิจ SME นะครับ ผมให้กำลังใจว่าทุกปัญหามีทางออกนะครับ เราพยายามหาต้นตอของปัญหาให้ได้ แล้วก็คนรอบข้างคอยให้กำลังใจให้คำปรึกษาได้ ซึ่งธุรกิจอ่ะมันจะมีทางออกของมันอยู่แล้ว แต่เราต้องหาปัญหานั้นให้เจอ แล้วหาความฝันที่ต้นตอตั้งแต่แรกว่าคุณฝันว่าอยากได้อะไร และทำความฝันให้เป็นจริงได้ครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ถ้าใครจะสั่งซื้อสนใจสั่งซื้อนะครับ ซื้อได้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตในโซนของท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ใน TikTok ใน LINE ใน Shopee Lazada ในเพจแม่ทองยุ่นหมดเลยนะครับ ตัวนี้กดสั่งซื้อกันได้นะครับ Flexible Pro ตรงใจสั่งง่ายได้ชัวร์ครับ